ก็วันนี้มี วิสามัญนักค้ายาเสพติดรายสำคัญของจังหวัดน่านอีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือนาย นครศรีอินทร์ฉายาก็คือเอกดำ
ครับ
นะครับ นายเอกดำเนี่ยมีเครือข่าย นะครับที่ ร่วมกระบวนการค้ายาเสพติดเนี่ย นับสิบคนนะครับ ซึ่งเครือข่ายของนายเอกดำเนี่ยชุดสืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดน่านนะ ไล่ยับมาตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมปีห้าสามแล้วนะฮะ ไล่มากันหลายเดือนละ นะไล่กันมาเรื่อยๆจับมาจากคนไปสองสองไปสามนะจนเป็นสิบคน ทุกคนเนี่ยก็จะเชื่อมโยงไปที่นายเอกดำเท่านั้นว่าซื้อยาบ้ามาจากนายเอกดำ นะจนวันที่สิบสี่มิถุนายนเนี่ย ชุดสืบสวนตำรวจภูธร จังหวัดน่านเนี่ยนะฮะก็นำโดยของ พันตำรวจโทนิวัฒน์กันสอนเนี่ยเอากำลังไปจับนายเอกดำกับพวกได้นะอีกสี่ห้าคน นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ส่งตัวให้กับศาลนะครับแล้วก็นำไปฝากขังที่เรือนจำ แต่ก็ทราบว่าได้ประกันตัวออกมา
ครับ
แต่เมื่อประกันตัวออกมาแล้วเนี่ยพฤติการของนายเอกดำก็ยังไม่ได้หยุด ก็ยังกล้าอยู่ นะครับ จนกระทั่งเจ้าที่ตำรวจตชดเนี่ยสืบทราบว่าจะมีการส่งยาบ้ากันแหมนะฮะก็จึงตวยยับนายเอกดำ นะครับแต่ว่านายเอกดำได้ต่อสู้ นะครับใช้อาวุธปืนยิงเจ้าที่ตำรวจตชดนะฮะเจ้าที่ตำรวจตชดเนี่ยจึงได้ป้องกันตัว นะฮะยิงตอบโต้ไปแล้วก็เป็นเหตุให้นายเอกดำ ถึงแก่ความตาย นะฮะเหตุเกิดก็เส้นทางที่จะขึ้นบ้านดอยติ้ว ในที่เกิดเหตุก็พบอาวุธปืนของนายเอกดำหนึ่งกระบอก
ครับ
นะเป็นอาวุธปืนขนาดสิบเอ็ดมม นะครับแล้วก็พบยาบ้าอีกหนึ่งร้อยหกสิบแปดเม็ด ในที่เกิดเหตุนะครับ ก็เชื่อว่าการที่ถูกเจ้าที่ตำรวจวิสามัญครั้งนี้เนี่ย ก็เนื่องจากว่า นายเอกดำเนี่ยเป็นนักค้ารายสำคัญแล้วก็กลัวจะถูกจับและดำเนินคดี นะฮะจึงได้ต่อสู้นะก็จึงเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นครับ
ครับ เจ้าที่เขาปลอดภัยครับ
สำหรับเจ้าที่เฮาเนี่ยก็ถูกยิงเหมือนกันแต่โชคดีตรงที่ว่าได้ใส่เสื้อกันกระสุนหรือที่พ้นห้องกันว่าเสื้อเกราะ
ครับ
นะฮะก็ยังมีกระสุน ของนายเอกดำที่ยิงเจ้าที่เนี่ย ฝังอยู่ในเสื้อเกราะอยู่ นะครับก็สำหรับเจ้าที่ปลอดภัยนะถ้ามันมีเสื้อเกราะนี่ก็ถ้าจะเดือดร้อนพอกันนะฮะ
ท่านครับท่านจะฝากอย่างกับหมู่ที่ยังกึดจะเลิกฮะแล้วก็หมู่ที่เสพท่านจะบอกเขาเดินเดินมาหาเขาจะได้ครับ
ผมคิดว่าความจริงเนี่ยอย่างผู้เสพเนี่ยทางการเนี่ยเพิ่นก็ต้องเปิดช่องทางให้อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าผู้เสพเนี่ยเพิ่นก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยนะฮะที่จะต้องช่วยกันบำบัดรักษาความจริงเนี่ยเฮาเปิดฮับนะฮะทั้งระบบสมัครใจตัว คือสมัครใจเดินเข้ามาเนี่ยเมื่อเฮาบำบัดรักษาเฮาก็จะมาบำบัดรักษาฟื้นฟูให้ นะครับขนาดเฮาจับนะเฮาก็ยังเอาไปฟื้นฟูเลย นะฮะ แต่ว่าถ้าหากว่ายังดื้อขัดขืนอย่างนี้นะฮะ มันก็ อ่ามันก็แบบพ้นคุกกันนะผมก็อู้กันตรงๆอย่างนี้นะฮะก็บ่อยากที่ที่ต้องให้หมู่เฮาจะต้องมาหาผลอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับ